สวัสดีทุกผู้ชมและกันนะครับ วันนี้ผมคนเดิมกับ channel karunmozart Studio เย่กันอีกแล้วนั่นเอง นะครับ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวพูดถึงความรู้สึกหลังชมแบบไม่สปอยไม่เปิดเผยนะสำคัญใดๆนะครับ เกี่ยวกับภาพยนตร์ที่ผมได้ไปดูมาแล้ว แล้วจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Captain America Brave New World ในปี 2025 นี้ นะครับ ในชื่อภาษาไทยก็คือศึกฮีโร่จักรวาลใหม่ นะครับ ก็เป็น หนัง marvel เปิดเฟสแห่งปีนะ ก็ต้องถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับหนัง marvel ในยุคปัจจุบันนะที่อาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดพีคที่สุดนะครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวจัดเต็มนะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ขออนุญาตพูดถึงความรู้สึกสั้นๆกันก่อนก่อนที่เราจะไปเจาะลึกในเนื้อหาต่างๆนะครับ Captain America ภาคนี้นะครับ Brave New World นะถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างกลางๆโอเคอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคของแอคชั่นหรือว่าเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างดูง่ายในการสกัดกั้นไม่ให้เกิดสงครามโลกกันเกิดขึ้นนะครับด้วย Captain America คนใหม่อย่างแซมวิลสันนั่นเองนะครับที่ได้รับโล่มาจากสตีฟโรเจอร์นะพอมาภาคนี้ก็ต้องถือว่าก็พอใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าแน่นอนว่าเทียบกับหนังชุด Captain America แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Winter Soldier หรือว่า Captain America Civil War ครับอาจจะยังไม่ได้แตะถึงในจุดนั้นแล้วกันแน่นอนว่า Captain America ใหม่ก็มีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับอาจจะยังเทียบกับเวอร์ชันเก่ายังไม่ได้ในถึงจุดหนึ่งนะแต่ก็แน่นอนว่าผมไม่อยากเทียบในจุดนั้นพอมาถึงยุค Captain America คนใหม่ทำออกมาในข้างก็กลางๆใช้ได้อยู่นะครับเนื้อเรื่องไม่ซับซ้อนมากนะหรือว่า part แอคชั่นก็ยังถือว่าตามมาตรฐานของ Marvel อยู่นะครับประมาณหนึ่งนะทีนี้นะครับขออนุญาตแนะนำในส่วนของภาพยนตร์กันก่อนนะภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Captain America Brave New World นะในผู้กำกับเองนะครับก็คือคุณจูเลียสโอนานะครับก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะผลงานอาจจะยังไม่ได้ มีเยอะแยะมากมายนะครับตามข้อมูล IMDb นะครับนักแสดงเอกของเรื่องนะครับคนที่มารับบทเป็น Captain America คนใหม่ก็คือคุณแอนโทนีแม็กกี้นะมารับบทเป็นแซมวิลสันนั่นเองนะครับเนื้อเรื่องมันก็ต่อจาก Falcon and Winter Soldier นะครับที่เขาได้ โล่จากสตีฟโรเจอร์มานะครับแล้วก็มารับบทเป็น Captain America คนใหม่รับตำแหน่งคนใหม่นะทีนี้ก็ต้องมาหยุดยั้งสกัดแผนร้ายที่จะก่อกำเนิดสงครามโลกกันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับก็คือคุณแฮร์ริสันฟอร์ดนะรับบทเป็น President Thaddeus Ross นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครนี้ก็เปลี่ยนมาค่อนข้างหลายเวอร์ชันเลยนะพอมาเวอร์ชันนี้ก็ได้คุณแฮร์ริสันฟอร์ดมานะครับปรากฏในThe Hulk Hulk ปี 2008 ก็ตัวละครเดียวกันนะครับหรือว่า Infinity War นะครับก็เป็นตัวละครเดียวกันนะแต่ทีนี้เปลี่ยนนักแสดงนั่นเองนะครับอันนี้คงไม่ได้สปอยหรอกนะครับเพราะมันมีอยู่ในตัวอย่างแล้วก็คือเป็นตัวละคร Red Hulk นั่นเองนะครับแหมก็เปิดเผยมาแล้ว <laughs> ในตัวอย่างทีนี้ขออนุญาตอธิบายตัวละครรองๆหน่อยขออนุญาตไปเร็วเลยนะครับก็คือถ้าต่อมานะครับคุณแดนนี่โรเมเรสนะรับบทเป็นจากินตอเรสนะเป็นฟาลคอนคนใหม่แล้วกันนะครับที่มาประกบ Captain America นะ ส่วนท่านต่อมานะครับคุณไชราฮาสนะรับบทเป็นรอดแบทเชอรัฟนะครับน้องวิดีโอน้อยแล้วกัน <laughs> แล้วต่อมานะครับคุณคาร์ลลัมบลีนะรับบทเป็น ICR Bradley นะครับเป็น Captain America คนแรกที่ถูกลืมแล้วกันเป็นนักทดลองนะครับอันนี้ก็คือตัวละครที่ส่งผ่านมาจากซีรีส์ Falcon Winter Soldier นั่นเองนะครับก็นำมาใช้ด้วยในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคุณแกรนคาร์โลเอปปิซิโตนะครับรับบทเป็นไซด์ไวเดอร์นะเป็นตัวละครที่มาสร้างสีสันแล้วกันนะครับมีฉากแอคชั่นให้เขาด้วยนะครับตัวละครจะประมาณนี้ทีนี้พูดถึงเนื้อเรื่องย่อสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Captain America Brave New World หน่อยก็คือเนื้อเรื่องมันต่อมาจากFalcon Winter Soldier นะครับการได้รับตำแหน่ง Captain America ต่อมาจากสตีฟโรเจอร์แล้วก็ได้โล่ของสตีฟมาด้วยนะครับสำหรับแซมวิลสันนะแน่นอนว่าภาระที่หนักอึ้งนะครับมารับบทเป็นฮีโร่คนใหม่นั่นเองต่อมาผู้พันโรสผมเรียกผู้พันโรสหรือว่าประธานาธิบดีโรสกันนะครับก็เรียกแซมวิลสันเข้ามานะครับมาปฏิบัติภารกิจก็ถูกตัวร้ายนะครับจอมบงการ mastermind เนี่ยแหละครับพลิกแผนที่จะลอบฆ่าประธานาธิบดีนะซึ่งก็ทำให้แซมวิลสันเนี่ยต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับภารกิจของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ถูกทรยศนะก็จะเป็นการตามสืบคดีนะครับรอดพ้นจากการถูกกล่าวหาเฮ้ยต้องตามหาความจริงนะแล้วก็ต้องช่วยผู้พันโรสไว้ด้วยนะครับเพราะว่าผู้พันโรสเป็นคนที่เรียกแซมวิลสันเข้ามาทำภารกิจนั่นเองนะครับไอตัว mastermind หรือว่าไอพวกจอมบงการตัวร้ายนะครับก็พยายามปลุกเรดฮักขึ้นมาซึ่งมันก็ทำสำเร็จนะซึ่งทีนี้ Captain America ก็ต้องมาต่อสู้กับเรดฮักด้วยนะครับอันนี้คือเนื้อเรื่องที่มันมีอยู่ในตาม trailer เลยนะครับว่าอ๋อมันจะมาตามสูตรสำเร็จดังนั้นก็หยุดยั้งสงครามแล้วก็ต้องมาต่อสู้กับเรดฮักด้วยครับต้องลองไปลุ้นกันดูในโรงภาพยนตร์นะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนื้อเรื่องย่อประมาณนี้ทีนี้พูดถึงความรู้สึกสำหรับผมนะครับแบบขออนุญาตไม่สปอยเลยแล้วกันนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะผมว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดูได้กลางๆอีกเรื่องนึงนี่ไม่ว่าจะเป็นพวก part แอคชั่นนะซึ่ง part แอคชั่นนี่ผมมองว่าก็ยังดูได้ตามมาตรฐานนะครับแต่บางคนอาจจะยังแบบตังหงิดใจหน่อยว่าอาจจะดูแห้งๆไปมั้งอาจจะดูแบบไม่ได้รวดเร็วเท่ากับสตีฟโรเจอร์การต่อสู้นี่อาจจะยังไม่ได้ว่าเร้าใจแบบในเวอร์ชั่นเก่านะครับภาพยนตร์เขาอธิบายไว้แล้วว่าแซมวิลสันไม่ได้มีการถูกฉีดเซรุ่มไม่ได้มีพลังพิเศษเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไปนะครับซึ่งมันก็อธิบายในตรงจุดนั้นแล้วผมเข้าใจบางคนก็ get หรือว่าบางคนก็ชอบในแบบเวอร์ชันนี้มันก็คือดักไว้ในว่าเฮ้ย Captain America คนใหม่ไม่ได้มีเซรุ่ม super soldier นะการต่อสู้อะไรต่างๆอาจจะยังไม่ได้แบบรวดเร็วแบบสไตล์สตีฟโรเจอร์กันนะครับบางคนอาจจะติดขัดในตรงนี้สำหรับผมผมว่าเข้าใจได้แต่มันก็ดักคอไว้เลยไงว่าเฮ้ยกูเป็นคนธรรมดานะกูใช้ gadget ในการช่วยนะหรือว่าเนื้อเรื่องกลางๆที่ผมบอกก็คือการหยุดยั้งไม่ให้เกิดสงครามโลกกันเกิดขึ้นนะครับก็คือเนื้อเรื่องที่มันการแย่งชิงทรัพยากร ถ้าว่าพูดถึงในตาม trailer คือมันจะมี Celestial ใช่ไหมที่มันต่อมาจาก Eternal อ่ะมันได้เอามาใช้แล้วนะครับก็เป็นการสงครามในการแย่งชิงทรัพยากรกันอ๋อก็ตรงนี้เนี่ยมันเป็น mastermind ที่มันควบคุมอีกคนที่บงการหรือเบื้องหลังเองก็ตามครับซึ่งในตรงเนื้อเรื่องตัวนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ถึงแบบจุด peak หรือว่าอาจจะยังแบบอุ้ยต้องเข้มข้นเร้าใจขนาดนั้นบางทีอาจจะมองว่าแห้งๆไปหน่อยหรือว่าการดำเนินเรื่องนะครับมันก็ดึงมาจากกัปตันอเมริกา Winter Soldier นะ การดำเนินเรื่องมันจะประมาณนี้โอ้ยเปิดด้วยแอคชั่นนะครับช่วงกลางเรื่องก็สืบหาความจริงโดนใส่ร้ายมี mastermind ตัวร้ายมา part แอคชั่นในตอนสุดท้ายเฮ้ยถือว่าทำออกมาได้เร้าใจอยู่นะตอนท้ายนะครับแต่แน่นอนว่ามันอยู่ใน trailer แล้วผมก็หลีกเลี่ยงในการดู trailer ไม่ได้เพราะว่า Marvel phase ใหม่มันจะสนุกยังไงนะครับใน part แอคชั่นใหญ่มันก็เปิดมาด้วยใน trailer แล้วนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างเร้าใจระเบิดภูเขาเผา CG กันไปแม้บินกันว่อนเลยนะครับช่วงท้ายแล้วก็ต่อสู้กับ Red Hulk นะบางทีก็อาจจะเฮ้ยขอนิดนึงขอความเดือดหน่อยนะครับอันนี้คือความหวังสำหรับผมเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าใครที่ติดตามข่าวมานะครับก็ Captain America ภาคนี้อาจจะมีการถ่ายซ่อมมีการรื้อมันมีการปรับบทกันเรื่อยๆนะครับก็เลยทำให้ความปะติดปะต่อในตัวของภาพยนตร์เนี่ยถ้าคนที่ติดตามข่าวมาจะรู้อ๋อไอ้ตรงนี้มันถ่ายซ่อมนี่หว่านะครับก็อย่าไปจับผิดหนังเลยนะครับสำหรับผมผมว่าก็ดูได้เรื่อยๆประมาณนึงถ้าพูดถึงตัวละครผมว่าชื่นชมในการแสดงของแฮร์ริสันฟอร์ดปู่ก็ยังเก๋าอยู่ไม่จะเป็น part ดราม่านะครับหรือว่า part การที่ตัวเองต้องเก็บอารมณ์ก่อนที่ตัวเองจะเป็น Red Hulk เองก็ตามนะครับประมาณนั้นทำออกมาได้ดีนะก็แน่นอนว่าเขาดักคอไว้แล้วอะเรื่องของแบบ Captain America ใน part แอคชั่นว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่มีเซรุ่ม super soldier ซะหน่อยสำหรับการต่อสู้อาจจะไม่ได้ดูเดือดเร้าใจขนาดนั้นนะครับแต่แน่นอนว่าในภาพรวมของเนื้อเรื่องผมก็ยังมองว่าดูง่ายอยู่ไม่ได้ซับซ้อนนะครับแต่แน่นอนว่าใครที่ต้องการความเข้มข้น Captain America ภาคนี้อาจจะยังทำไม่ได้นะผมพูดในยุคนี้นะไม่อยากเทียบนะครับกับ Winter Soldier ไม่อยากเทียบกับCivil War ประมาณนั้นเองนะมาทีนี้ขออนุญาตพูดถึงข้อดีสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้กันก่อนครับข้อดีนะครับก็คือการดูได้เรื่อยๆนะครับเรื่องก็ไหลได้ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีความสลับซับซ้อนต้องมีตัวละครที่มันโอ้เสริมเติมแต่งเยอะมากนะครับหรือว่าต้องมีตัวละครที่มันแบบโอ้ซับซ้อนเพิ่มตัวละครนู้นเข้าไปนะครับว่ามันไม่ได้มีความสลับซับซ้อนที่จะทำให้เราแบบงงงวยนะครับ <laughs> คือมีตาม act ของมันเปิดองค์1องค์2องค์3ครับค่าการดำเนินเรื่องมันก็จะคล้ายๆแบบ Captain America Winter Soldier นะมันจะเป็นการสืบหาความจริงในตอนกลางเรื่องครับดูได้เรื่อยๆนะถ้าใครที่ชอบซีรีส์ Falcon Winter Soldier นะที่แบบว่ามันจะมีช่วงที่มันบทพูดที่มันดีมากเลยนะครับรับอะไรที่มันหนักอึ้งที่มันแบกไว้อยู่นะครับสำหรับแซมวิลสันเนี่ยถ้าใครชอบนี่ประโยคในตรงนั้น message สำคัญเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ดีเลยซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบเลยนะ message ตรงนั้นครับแต่ก็มานิดนิดนึงนะครับส่วน part ของเนื้อเรื่องตามหาความจริงอะไรต่างๆมันก็ดูได้ไหลไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนนะในการแสดงครับแอนโทนีแม็กกีทำออกมาได้ดีเลยนะครับหรือว่าแฮร์ริสันฟอร์ดก็ถือว่าทำออกมาได้โดดเด่นสำหรับตัวละครนี้นะครับความสัมพันธ์ตัวละครอย่างเช่นฟาลคอนคนใหม่ก็ถือว่ามีมุกตลกเข้ามาแทรกอยู่ทำออกมาได้ค่อนข้างก็ใช้ได้อยู่ดูได้ไหลไปเรื่อยๆนะแต่อาจจะไม่ได้ขำก้าขนาดนั้นนะครับ CG อะไรต่างๆก็ถือว่าทำออกมา ก็กลางๆอ่ะกลางๆมาตรฐานนะครับอาจจะมีแบบหลอกๆตานิดหน่อยมันจะมีช่วงหนึ่งถ้าเราไม่ได้ตั้งจับผิดนะแต่ถ้าว่าดูเนียนๆไปเรื่อยๆก็ถือว่าโอเคอยู่แต่บางฉากก็ถือว่าอาจจะดูหลอกๆตาไปหน่อยนะครับสำหรับ CG นะหรือว่างาน production ทีนี้ว่าพูดถึงการดำเนินเรื่องหน่อยนะครับหรือว่าจังหวะของเรื่องและการความเร็วความช้าของมันนะครับสำหรับภาคนี้เนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจในการดำเนินเรื่องนะรูปแบบการดำเนินเรื่องก็เหมือนกับ Captain America Winter Soldier ช่วงแรกก็เปิดเรื่องมาด้วยแอคชั่นเลยกลางเรื่องก็ค่อยสืบหาความจริงโอ้ยโดนใส่ร้ายโดน mastermind หรือว่าไอ้ผู้บงการที่มาอยู่ในแผนลับนี่บงการอยู่นะครับแล้วก็ต้องไปตามหาความจริงนะช่วงกลางเรื่องก็จะประมาณนี้ตามหาความจริงแล้วก็ไปสู้กับตัวร้ายนะครับเปิดสงครามในการแย่งชิงทรัพยากรกันแล้วก็สงครามระหว่างประเทศกันนะครับซึ่ง Captain America ก็หยุดยั้งไว้ได้ตามสูตรสำเร็จประมาณนั้นนั่นเองนะครับนี่คือการ tempo ในการดำเนินเรื่องนะอาจจะไม่แบบรวดเร็วแบบเหมือน Civil War นะครับแต่ก็จะมาในรูปแบบแบบ Captain America Winter Soldier ในภาคนี้นะครับ Brave New World นะขออนุญาตมาพูดอีกถึงอีกมุมมองนึงล่ะสำหรับ Captain America Brave New World นะในมุมมองของข้อเสียแน่นอนนะครับโอ้โหมีข่าวออกมามีการถ่ายซ่อมมีการรื้อบทใหม่ซึ่งข่าวสารต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าผมหลีกเลี่ยงในการติดตามไม่ได้นะเพราะเราก็อยากเห็น Marvel phase นี้ให้มันแบบโอ้ดูดีให้มัน มีความเข้มข้นมีความ ดูแล้วแบบสนุกเหมือนในยุค phase เก่าๆนะขออนุญาตพูดถึงข้อเสียแล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าคะแนน ในฝั่งของมะเขือเลยในฝั่งของIMDb นะครับคะแนนยังไม่ได้อยู่ในโซนที่แบบว่าดีมากนะกลางๆแฟลตๆไปนะครับ <coughs> คะแนนฝั่งรีวิวนะแต่แน่นอนว่าก็ไม่ได้ว่าเอามา blame เอามาเคลมกันว่าโอ้ยหนังมันห่วยนะผมว่าหนังมันก็ดูได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ก็ขออนุญาตพูดถึงอีกมุมมองหนึ่งสำหรับ Captain America ภาคนี้นะครับว่าเอ้ยมันมีข้อเสียอะไรกันบ้างนะครับในมุมมองของผมนะอย่างแรกนะครับสิ่งที่ผมพูดว่ามันแห้งไปนะครับไม่ว่าเป็นภาคแอคชั่นก็คือแน่นอนว่าถ้ามันมีอยู่ในหัวน่ะเราเคยดู Winter Soldier เคยดู Civil War มาแล้วพอมาดูภาคนี้เสร็จปุ๊บมันดูแห้งๆไปเพราะว่าเขาพูดดักไว้แล้วว่า Captain America นี้เขาไม่ได้ถูกฉีดเซรุ่ม Super Soldier ไปแอคชั่นมันก็จะอาจจะยังไม่ได้ดูเดือดหรือว่ารวดเร็วอะไรขนาดนั้นนะเขาก็พูดดักคอไว้แล้วซึ่งถ้าจะบอกในมุมมองนั้นถ้ามีคนชอบก็โอเคเข้าใจในตรงจุดนี้ว่าเฮ้ยเขาต้องแบกรับภาระอะไรครับของ Captain America แต่แน่นอนว่ามันจะมีประโยคว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแต่ต้องบอกว่ามันหนังเรื่องที่เท่าไหร่ของ Marvel แล้วเว้ย ต้องพูดอย่างนี้มันหนังเรื่องที่เท่าไหร่แล้วนายจะทำหลุดมาตรฐานไม่ได้นะเขาก็ยังทำตามมาตรฐานเลยนะครับแต่แน่นอน part แอคชั่นแต่ความหนักแน่นของตัวละครอย่างเงี้ยผมว่ามันทำได้ดีมากกว่านี้คือเราเคยดูหนังที่ทำออกมาได้พรีเมียมมากกว่านี้แล้วกันนะครับแต่ถ้าจะบอกว่าโอ้ยคาดหวังสูงอะไรขนาดนั้นผมก็มองว่าแน่นอนผมก็ติดตามผมก็ดูได้อยู่แล้วนะครับแต่แค่เราเคยดูที่อะไรที่มันดีมากกว่านี้มาก่อน นะครับก็จะติดความคาดหวังไปหน่อยก็ได้แต่เพราะว่ามันเป็นหนัง Marvel เรื่องที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นั่นเอง นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นข้อเสียเลยสำหรับผมนะ ในมุมมองผมก็คือ sound ประกอบ หรือว่าเพลงอ่ะถ้าเป็น Captain America ภาคเก่ามันจะแทนแทนขึ้นมายกโล่ใช่ไหมพอมาภาคนี้เสร็จปุ๊บ sound ไม่ค่อยบิวเท่าไหร่ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า sound ประกอบ sound effect ก็ยังถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะครับ เวลาโยโลก็จะมีเป้งปังเป้งปังอะไรประมาณนั้น เออ ใช้ได้อยู่แต่ถ้าเพลงประกอบ ผมมองว่าไม่โดดเด่นผมพูดอย่างนี้ในมุมมองผมนะ เวลาดูไปแบบ เฮ้ยมันต้องแบบแทนแทนขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นั่นเองนะกันนะครับ หรือว่าตัวละครอย่างเช่นICR Bradley นะ เป็นตัวละครที่มาจากซีรีส์ Falcon Winter Soldier นะครับ เป็นตัวละครที่ใช้คุ้มมาก ไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้ดีนะ แต่มันใช้ได้คุ้มมาก คือเป็นจุดที่โยงให้ตัวละครแซมวิลสันแล้วก็ประธานาธิบดีมีความขัดแย้งกัน มีconflict อะไรต่อกันนะครับ ซึ่งไอตัวละครนี้ที่ผมมองว่าใช้ได้คุ้มมากนะไม่ใช่ว่ามันใช้ไม่ได้ดี มันใช้ได้ดี เยอะไป ประมาณนึงถ้าเปิดตัวละครใหม่หรือว่าเปิดตัวละครที่เราจะนำเสนอใหม่ก็ต้องให้น้ำหนักตัวละครนั้นไม่ใช่แบบโอ้เอามาใช้แล้วใช้อีกใช้แล้วใช้อีกนะครับ หรือว่าตัวร้ายของเรื่องครับ ไม่ได้ในจุดที่มันแย่นะ แต่แค่มันเป็นสไตล์ mastermind ในการควบคุมหรือบงการในเบื้องหลัง อาจจะไม่ได้มีพลังแบบต้องมาสู้กันแบบฉะปัชดะกันข้างหน้านะครับ แต่ก็ถ้าเป็นสไตล์ mastermind มันก็นั่นแหละมันจะดูแห้งๆไปหน่อยนะครับ ไม่ได้ดูประชดะคือ Red Hulk เนี่ยถามว่าเป็นตัวร้ายของเรื่องไหมก็ใช่ แต่มันเป็นเหยื่อแล้วกันผมพูดอย่างนี้ดีกว่า นี่คือข้อเสียประมาณหนึ่งนะ ถ้าจะให้คะแนนล่ะ นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ Captain America Brave New World ขออนุญาตให้ที่ 7 ปลายๆแล้วกัน ขออนุญาตไม่ถึง 8 นะครับ เพราะว่าเราเคยดูไม่ว่าจะเป็น Captain Winter Soldier หรือว่า Civil War มา มันอยู่ในจุดที่แบบโอ้แตะเพดานสูงมากเลยนะครับ แต่พอนี้พอมา Brave New World ไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้นะ มันก็ยังมาตรฐานของหนัง Marvel อยู่นะครับ แต่แค่มันจะยังแตะไม่ถึงจุดนั้นที่เราเคยได้ดูแล้วมันแบบโอ้ เร้าใจดูเดือดมากกว่านี้นะครับ พอมาภาคนี้ก็ขออนุญาตไม่ให้ถึง 8 แล้วกัน7 ปลายๆประมาณนั้นนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะ ไม่ได้ถือว่าดูแย่ซะจนแบบโอ้ดูไม่ได้เลยอะไรว่าเปะปะทั้ง cringe ทั้งไม่ make sense อะไรขนาดนั้นนะผมว่ากัปตันภาคนี้ยังดูได้เรื่อยๆอยู่แค่บางอย่างเราเคยดูได้ดีกว่านี้ก็เลยขอนิดนึงอ่ะนะครับถ้าจะแบบว่าเทียบกันหนังชุดกัปตันอเมริกาแล้วที่ผมบอกไปว่ามันอาจจะยังไม่ถึงในตรงจุดนั้นแล้วกันนะครับประมาณนี้มี end credit 1ตัวนะอีเวนต์ต่อไปของ Marvel ที่เขาจะปูมานะครับมันจะเป็นอีเวนต์แบบไหนcross over กัน นะครับตัวละครมาบอกว่าอ๋อมันจะเกิดอีเวนต์นี้ขึ้นนะไม่ได้ว่า peak อะไรสักขนาดนั้นนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปวิดีโอนี้ ใครชอบไลค์แชร์กดแชร์กดจีดีก็ subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับ channel เล็กๆนะครับวันนี้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะครับผิดพลาดประการใดมีอะไรไม่ถูกใจไปขออภัยในที่นี้ด้วยวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ เย้